ย่อมาจาก Military Intelligence Section หก ภายใต้สังกัด Secret Intelligence Service หรือ เอส ไอ เอส M มีชื่อจริงว่าเซอร์ไมค์ แมสเซรีผู้รับหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างหน่วยเหนือกับสายลับภาคสนาม รหัส ดับเบิล โอ หรือ ศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เก้า โดยจะมีเลขาชื่อ มิส มันนี่เพนี และหัวหน้าสตาฟชื่อ บิล เทอร์เนอร์ โดย M จะเป็นบุคคลบุคคลเดียวที่สั่งการและติดตามการทำงานของ James Bond และ James Bond จะต้องรายงานภารกิจกับ M โดยตรงเท่านั้น M จะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะให้คำตอบในเรื่องต่างๆกับ James Bond ได้ นอกจากนั้น M ยังทำหน้าที่เสมือนพ่อแม่ของ James Bond อีกด้วย เนื่องจากเจมส์กำพร้าพ่อแม่ อีกทั้งยังเป็นครูในวิชาชีพ คอยตักเตือนชี้แนะเรื่องราวต่างๆให้กับ James Bond รายชื่อนักแสดงผู้รับบท M ในภาพยนตร์ชุด James Bond คือ หนึ่ง เบอร์เนอร์สลี สอง โรเบิร์ต สปาว สาม